สวัสดีครับ พบกับรายการว่างวาไรตี้วิเคราะห์บอลนะครับ ประจำวันที่ 17 ตุลาคม 2563 วันนี้เรามีคู่ไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปถามทางเซียนเคบอลได้นะครับผม
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้มีดาร์บี้แมตช์โอ้โหใหญ่เลยเป็นตำนาน
ครับผม มีคู่ไหนบ้างครับน่าสนใจ
คู่ที่สำคัญที่สุดที่คนจะติดตามเยอะที่สุดนะ
อืม
ผมว่าน่าจะเป็นคู่เอเวอร์ตันซึ่งฟอร์มร้อนแรงมากชนะมา4นัดรวด
มันแน่นอน ครับผม
แล้วก็เจอกับแชมป์เก่าลิเวอร์พูลซึ่งเป็นเมืองเดียวกันเป็นดาร์บี้แมตช์
อืม ครับ
คู่นี้เริ่มเตะเวลา 18:30 น.หรือ 6:30 น.บ้านเรานะ
ครับผม
สำหรับผมนะให้ทัศนะคู่นี้เลยสำหรับลีกแรกเนี่ยก็คือทัศนะคู่นี้เลย ผมว่าเกมหน้าอาจจะเบียดกันไปเบียดกันมา ผมคิดว่าเอเวอร์ตันไม่แพ้ วันนี้ผมเอเวอร์ตันไม่แพ้ซึ่งสนนราคาดาวโจนส์คือครึ่งควบ
ดาวโจนส์ ครับ
ลูกครึ่งควบลูกไม่ถึงลูก
ครับผม
ผมว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่แบบเบียดกันไปเบียดมาสุดๆจริงๆเอเวอร์ตันก็น่าแค่หูขาด
โอ้โห
หรือหูแหว่ง
โดนเมียตัดหรือเปล่า
ไม่ใช่
โอ้หยอกหยอก
อาจจะโดนไปมุมหนึ่งหรือได้เต็มเลยแต่ผมว่าเอเวอร์ตันฟอร์มร้อนแรงยื้อกันไปยื้อกันมาบอลทันกันผมคิดว่า
ครับผม
น่าจะออกเสมอได้คู่นี้เอเวอร์ตันไม่น่าแพ้ผมมองไปที่เอเวอร์ตันครับผม
อ๋อ ครับ
ครับต่อมาลีกที่2ของผมจะเป็นลาลิก้าสเปน ลาลิก้าสเปนลีกที่2เนี่ยผมมองไปคู่หนึ่งนะครับเป็นคู่ดึก
อืม กี่โมงครับเตะกี่โมง
ของวันนี้ เตะตีสอง
ตีสองครับผม
2 นาฬิกาของวันนี้นะคู่ระหว่างเกตาเฟ่ กับ บาร์เซโลนาเล่นในบ้านเกตาเฟ่
อ๋อ
คู่นี้ไม้เหมือไม้เมาและคิดว่าเป็นงูเหลือมก็เชือกกล้วยและราคาสนนราคาเนี่ย เปิดมาแค่ครึ่งเดียวแต่ตอนนี้มันขึ้นมาเป็นครึ่งควบ
ครับ
ดาวโจนส์นะครึ่งควบแสดงว่า มาได้แน่ผมคิดว่าแล้วก็ชนะกันประจำด้วย ผมว่าเกตาเฟ่เล่นในบ้านจะแพ้บาร์เซโลนา
อ๋อ ครับ
จะแพ้บาร์เซโลนาบาร์เซโลนาจะกำชัยผมฟันธงไปที่บาร์เซโลนาครับผมคู่นี้
ครับผม แล้วคู่ต่อไปเป็นลีกไหน
ต่อมาเป็นลีกเอิง นะลีกเอิงนี่เป็นคู่ดึกเหมือนกัน
ครับ
คู่ตีสองเหมือนกันระหว่างโอลิมปิกมาเซ เจอกับบอร์โด
ครับ
คู่นี้ก็บ้านใครบ้านมันแต่ส่วนมากหลังสุดเนี่ยถ้าเกิดเล่นในบ้านของโอลิมปิกมาเซโอลิมปิกมาเซเนี่ยก็จะ เก็บชัยชนะเกือบหมดนะเก็บชัยเกือบหมดแล้วสนนราคาเนี่ย
เก็บชัย ครับผม
มันที่มันต่อน้อยเนี่ยก็คือปอกุ้งเผาปอกุ้งเผาที่มันต่อน้อยเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้ มาร์เซเนี่ยฟอร์มยังไม่ร้อนแรงฟอร์มยังไม่ดี
ครับ
ออกสตาร์ทฤดูกาลนี่มันยังไม่ดีเท่าไหร่บอกโดก็ลุ่มๆดอนๆแต่คู่นี้ถ้าเทียบผู้เล่นแล้วผมว่าโอลิมปิกมาเซเจ้าบ้าน มีภาษีดีกว่า
อืม
ตัวผู้เล่นดีกว่าและน่าจะชนะไปนะครับคู่นี้ผมฟันธงไปที่โอลิมปิกมาเซครับ
ครับ ครับผม
ครับผมต่อมาเป็นลีกที่4นะเป็นลีกอิตาลี
ครับ
ลีกอิตาลีนี่ก็วันนี้ก็ได้ชมคู่ใหญ่ซึ่งเป็นดาร์บี้แมตช์เมืองมิลานอินเตอร์มิลานเจอกับเอซีมิลานในเวลา 5 ทุ่มของบ้านเรา 23 นาฬิกานะ
ครับ
คู่นี้ก็โอ้โหฟอร์มดีทั้งคู่ผมมองได้เลยฟอร์มดีทั้งคู่
อืม
ก็คืออินเตอร์เนี่ยก็ ขึ้นจากฝูงเป็นจ่าฝูงมาแล้วก็ฟอร์มดี
ครับ
ตัวผู้เล่นดีส่วน เอซีมิลานเนี่ยก็ไม่แพ้กันเลยมีอิบราฮิโมวิช
โอ้สลาตัน
สลาตันนี่มาช่วยได้เยอะเลยเมื่อก่อนฝืดมากตอนนี้ก็ทำประตูได้เรื่อยๆเลยแล้วก็ ส่งบอลให้เพื่อนหรือแอสซิสต์บอลให้เพื่อนทำประตูได้แล้วก็สามารถคู่ต่อสู้ได้ เบียดกันไปเบียดกันมาฤดูกาลล่าสุดหรือฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็ยังแพ้อินเตอร์อยู่ดีเพราะตัวอินเตอร์น่าจะดีกว่า
ครับ ครับผม
และสนนราคาเนี่ยก็คือปอกุ้งเผา <laughs> ดาวโจรคือปอกุ้งเผา
พอพุ่งเผา
ปอผมว่าอินเตอร์น่าจะเก็บได้วันคู่นี้ผมฟันธงไปที่อินเตอร์มิลานครับ
อืมครับผมสำหรับคู่ต่อไปเป็นคู่ไหนครับ
อ๋อต่อไปเป็นลีกเยอรมันนะครับ
เยอรมันนะครับ
ลีก เยอรมันเนี่ยก็คู่หัวค่ำเนี่ยผมไม่ดูเลยผมนอนดีกว่า
ครับ
ผมจะไปดูไปสนใจในคู่ 5 ทุ่มครึ่ง 23:30 น.นะเป็นคู่ระหว่างอาร์บิเนียบีลาเฟลนะครับเจอกับบาเยิร์นมิวนิก
อืม
คู่นี้ ยังไงผมฟันธงเลยนะคือตัวผู้เล่นไม่ต้องห่วงบาเยิร์นดีกว่าถึงจะไปเยือนราคาสูงนิดนึงแต่คู่นี้ผมไม่แนะนำให้เล่น
ครับ
ราคาหรือเล่นบอลสเต็ปไม่อยากให้แนะนำมาลงตรงนี้ผมอยากแนะนำให้ไปยิงสกอร์สูงมากกว่าดูที่สกอร์สูงผลรวมการยิงประตูมากกว่าผมคิดว่าคู่นี้น่าจะมีการยิงไม่4ลูกก็5ลูกไม่
ครับ
3-1 ก็ 4 4-1 4-2 ผมว่าอยู่ระยะนี้ผมว่าผลรวมสกอร์สูงเนี่ย มั่นใจกว่าฉะนั้นคู่นี้ผมฟันธงคู่นี้เบียบีเลเฟลเจอกับบาเยิร์นมิวนิกผมว่าผลรวมสกอร์สูงครับผม ฟุตบอลเนี่ย ขอฝากนะมีทั้งแพ้ทั้งชนะแต่ฟุตบอลมันลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างใน
มีทั้งแพ้มีทั้งชนะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้เจ็บมาเยอะ <laughs> สำหรับวันนี้
ครับไปก่อนนะครับไว้พบักันในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับผม
คร บผม สวัสดีครับ